ารถรับชมได้ทุกวัย
ททบห้าร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษากระทรวงศึกษาธิการ บริษัทอาร์ตไนน์จำกัด
เหมือน
ภูมิใจเสนอ
คลอนทอนไป
K-Farm
ดอกไม้ยิ่งกลับงาม พระพรหมท่านบันดาลให้ฝน
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่รักและเคารพทุกท่านครับพบกันเช่นเคยทุกวันศุกร์เวลาเดียวกันนี้บ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งโดยประมาณ K-Farm วันนี้ผมขอพาท่านผู้ชมมาที่เมืองเก่านั่นคือจังหวัดสุโขทัยอดีตเคยเป็นราชธานีของไทยเมืองแห่งนี้มีตำนานยาวนานมากที่สำคัญยิ่งกว่านั้นที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยแห่งนี้เคยรับเสด็จสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีถึงสองครั้งครั้งแรกพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาทรงงานเรื่องปอ ที่นี่เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด และครั้งที่สองพระองค์ท่านเสด็จพระราชดำเนินมาเป็นองค์ประธานประกอบพิธีเปิดการประชุมวิชาการระดับชาติสมาชิกองค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยพระองค์ท่านเสด็จคราวนั้นตรงกับวันที่ เก้า เดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ เรื่องราวของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยน่าสนใจมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงเวลาสืบสานเกษตรกษัตริย์ไทยเชิญรับชมครับ
ผมนายนิมิตอาศัยผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยจุดเริ่มต้นของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยนั้นเราจัดตั้งขึ้นเมื่อเดือนกุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ปัจจุบันมีอายุ สี่สิบสี่ ปีการจัดการเรียนการสอนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยนั้นเราจัด สาม ระบบ ระบบแรกคือการจัดการเรียนการสอนในระบบใน สอง หลักสูตรด้วยกันคือระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพหรือปวช สี่สาขางานได้แก่สาขางานพืชศาสตร์สาขางานสัตวศาสตร์สาขางาน สาขางานธุรกิจเกษตรและระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงหรือปวส มีสี่สาขางานได้แก่สาขางานพืชศาสตร์สาขางานสัตวศาสตร์สาขางานช่างกลเกษตรและสาขางานเกษตรศาสตร์สมาร์ทฟาร์มส่วนการจัดการเรียนการสอนระบบที่สองคือนอกระบบเรามีการจัดการศึกษาระยะสั้นสำหรับประชาชนและเกษตรกรในการส่งเสริมอาชีพเสริมเพิ่มรายได้ให้กับเกษตรกรและประชาชนและยังมีการจัดการศึกษาในโครงการอาชีวศึกษาเพื่อการพัฒนาชนบทหรืออสคชให้กับเกษตรกรและประชาชนที่จบการศึกษาระดับม สาม มาเรียนหลักสูตรสาขาเกษตรศาสตร์หลักสูตรปวชหลักสูตรสามปีเป็นการติดอาวุธทางปัญญา เป็นการเพิ่มวุฒิการศึกษาให้กับเกษตรกรที่จะพัฒนาตนเองไปสู่อาชีพใหม่ต่อไป งานฟาร์มเด่นของวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีสุโขทัยเราถือว่าเราเป็น best practice มีจุดเด่นตรงที่เราจัดการบริหารงานฟาร์มธุรกิจในรูปแบบโครงการส่งเสริมการลงทุนร่วมภาครัฐและเอกชน หรือ พี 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 โดยทางวิทยาลัยนั้นได้ประสานความร่วมมือกับผู้ประกอบการนั้นมาร่วมในการทำฟาร์มธุรกิจร่วมกับทางวิทยาลัย สิ่งที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยบุคลากรทุกคนเรามีความภาคภูมิใจอย่างสูงสุดก็คือเราได้รับพระเมตตาพระมหากรุณาธิคุณนะครับจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารีที่พระองค์ท่านโปรดเมตตาเสด็จนะครับมาวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีสุโขทัยถึงสองครั้ง ครั้งแรกเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด โดยเสด็จเป็นการส่วนพระองค์ในโครงการพระราชดำริ เป็นโครงการขยายพันธุ์รวบรวมพันธุ์ปอสา กระดาษสาและผลิตภัณฑ์จากกระดาษสาตามแนวพระราชดำริ ณ วิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีสุโขทัย ครั้งที่สองพระองค์ท่านเสด็จเป็นประธานในงานประชุมวิชาการ องค์การเกษตรกรในอนาคตแห่งประเทศไทยระดับชาติ ครั้งที่ ยี่สิบแปด ณ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัย
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงงานที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีและวิทยาลัยประมงมาอย่างต่อเนื่องสร้างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพักโฆษณาสักครู่ครับ พายุโซนร้อนตาลัดและพายุโซนร้อนเซินกากระหน่ำพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือก่อให้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ครอบคลุมพื้นที่หลายจังหวัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งจังหวัดสกลนครมวลน้ำไหลบ่าเข้าท่วมบ้านเรือนพี่น้องตัวเมืองสกลนครและพื้นที่โดยรอบของจังหวัดสร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชนโดยรวมเป็นจำนวนมาก
จากเหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยสร้างความเสียหายคือปริมาณน้ำฝนค่อนข้างมากรุนแรงนะครับที่ตกที่ในจังหวัดสกลนครแล้วก็เกิดเหตุการณ์ทำให้อ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเนี่ยตัวอาคารขาดนะครับเนื่องจากปริมาณน้ำฝนจำนวนมากกรมชลประทานเองเนี่ยก็ได้เร่งรัดที่จะเข้ามาดำเนินการในการที่จะซ่อมแซมตัวอ่างห้วยทรายขมิ้นอย่างเร่งด่วนนะครับใช้เวลาอยู่ประมาณสักยี่สิบกว่าวันในการที่จะปิดสันทำนบนะครับจากนั้นเนี่ยก็มี พระกระแสนะครับเรื่องของโครงการพระราชดำริให้ดำเนินการในเรื่องของการปรับปรุงอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นแล้วก็ดูแลชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติในเรื่องของน้ำท่วมในครั้งนั้นนะครับ
ผลจากการดำเนินการก่อสร้างอาคารระบายน้ำล้นประโยชน์ที่ได้รับทำให้ราษฎรในพื้นที่มีน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคและน้ำเพื่อการเกษตรอย่างพอเพียง
หลังจากที่พัฒนาเขื่อนเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้น้ำก็อุดมสมบูรณ์ผลประโยชน์ที่ได้รับทำให้เกษตรกรมีการเพาะปลูกได้เพาะปลูกพืชได้ตลอดทั้งปีแต่ก่อนทำแต่นาปีเดี๋ยวนี้ทำทั้งนาปีนาปังและปลูกพืชในฤดูแล้งปลูกพืชหมุนเวียนทำให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้นมาอีกครับ
พระมหากรุณาธิคุณด้านการชลประทานนั้นพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงงานด้านนี้มาอย่างต่อเนื่องและยาวนานโดยอ่างเก็บน้ำห้วยทรายขมิ้นเป็นหนึ่งในโครงการพัฒนาแหล่งน้ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริปัจจุบันอ่างเก็บน้ำแห่งนี้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามและร่มรื่นแห่งหนึ่งของจังหวัดสกลนครและจังหวัดใกล้เคียงสร้างอาชีพสร้างรายได้จำนวนมากให้กับพี่น้องประชาชน
ซอฟฟี่เจนเทิลไฮโดรโซลนวัตกรรมลดการสะสมของเชื้อไวรัส แบคทีเรีย โปรโตซัว และเชื้อราบนพื้นผิว เป็นสารแอลกอฮอล์ฟรี และมีผลงานวิจัยรองรับว่าสารไฮโดรโซล บี เอ ซี เป็นสารไม่ติดไฟ ไม่มีสารตกค้าง และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีความอ่อนโยนกับทุกสภาพผิว ซอฟฟี่เจนเทิลไฮโดรโซลง่ายๆที่บ้านคุณ
งานเชื่อมต้องยาวาต้า เอส สิบสาม เชื่อมง่ายสบายช่าง ไอ โอ ที มีความสำคัญอย่างยิ่งต่อโลกในยุคปัจจุบันและในอนาคต ไอ โอ ที ที่มีความหมายมาจาก Internet of Things ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยใช้ ไอ โอ ที ในการจัดการงานฟาร์มและใช้ ไอ โอ ที ในการจัดการเรียนการสอนจะเป็นอย่างไรน่าสนใจมากล้ำสมัยมากอยากพาท่านผู้ชมมาชมในช่วง Modern College ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยเชิญรับชมครับ
ตรงนี้นะครับในแนวแนวคิดเราเริ่มต้นเนี่ยเนื่องจากว่า Thailand สี่จุดศูนย์ นะครับเราพยายามดูเรื่องของอินเทอร์เน็ตอินเทอร์เน็ตที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยตอนนี้มันมีในอากาศมันมีอยู่ทุกที่ ทำยังไงถึงจะเอาอินเทอร์เน็ตที่อยู่รอบตัวมาใช้ให้ได้เกิดประโยชน์ในทุกสรรพสิ่งเทคโนโลยีนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับการนำเอาตัวของ เอ็ม ซี ยู ที่อยู่ในอุปกรณ์ควบคุมแต่ละชุดละชุดละชุดเนี่ย เอ๊ะทำยังไงถึงจะเอา node หลายๆหลายๆ node อย่างนี้นะครับมารวมเป็นจุดเดียวแล้วก็สามารถที่จะสั่งการหรือเขียนโปรแกรมจากส่วนกลางหรือหน่วยกลางเนี้ยเข้าไปยัง node ได้นะครับนี่ก็เป็นแนวคิดถึงมีเทคโนโลยีเรื่องของการทำชุดฝึกก็ดีเป็นชุดฝึกเรื่องของ ไอ โอ ที ก่อนที่จะลงเข้าไปสู่งานฟาร์มจริงๆ node มันคือสมองกลเราเรียกว่าสมองกลฝังตัวก็จะเป็นอยู่ในเหมือนกับคอมพิวเตอร์เล็กๆหนึ่งตัว node ก็เหมือนสถานีย่อยเป็นสถานีย่อยที่จะสั่งควบคุมอุปกรณ์เซ็นเซอร์รับค่าจากเซ็นเซอร์ไป ควบคุมการปิดเปิดของอุปกรณ์อย่างเช่นปั๊มน้ำหรือจะเป็นหลอดไฟหรือจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆก็คือนั่นคือ node ขั้นตอนการทำงานใช่ไหมครับเริ่มจากการเขียนโปรแกรมก่อนนะครับเขียนโปรแกรมในในระบบเซิร์ฟเวอร์เสร็จแล้วจากนั้นก็นำลงในแผงวงจรไปติดตั้งโดยมีเซ็นเซอร์ในว่ามันจะเป็นเซ็นเซอร์ของอัลตราโซนิกเซ็นเซอร์ของการวัดความหนาแน่นของฝุ่นในอากาศหรือความชื้นในดินความชื้นในอากาศวัดแสงก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับที่จะช่วยในการที่จะวิเคราะห์นะว่าจะต้องสั่งเปิดหรือสั่งปิดเมื่อไหร่เสร็จจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเก็บข้อมูลเก็บข้อมูลในทุกนาทีถ้าในส่วนของเกษตรกรเนี่ยถ้าทำลักษณะแบบนี้จะต้องเป็นฟาร์มเป็นฟาร์มค่อนข้างจะมีขนาดใหญ่หน่อยเพราะว่าจะต้องมีหลายๆฟาร์มแล้วก็เอาหลายๆฟาร์มเนี่ยมาแสดงผลอาจจะมีฟาร์มหมูฟาร์มไก่ฟาร์มวัวหรือจะเป็นฟาร์มพืชก็ดีเอามารวมกัน
K-Farm วันนี้ภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่จะพาท่านผู้ชมไปพบกับคนหนุ่มสาวรุ่นใหม่ที่มาประกอบอาชีพเป็นเกษตรกร เขาเป็นศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยรุ่นที่ สิบแปด มาปลูกมะละกอฮอลแลนด์ปลอดสารพิษ เพชรเกษตรเม็ดงามเกกันทิตาก้อนบัวมาชมเรื่องราวของเขาครับ
สวัสดีค่ะ มู่เพชรเกษตรค่ะ สัปดาห์นี้มู่เดินทางมาที่ไร่มะละกอฮอลแลนด์ปลอดสารค่ะ ของศิษย์เก่าวิทยาลัยเกษตรสุโขทัยค่ะ คุณเกกันทิตาก้อนบัวค่ะ สวัสดีค่ะคุณเก
สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณเกกันทิตาเริ่มต้นในการตัดสินใจมาเรียนวิทยาลัยเกษตรได้อย่างไรคะ
นิสัยเนี่ยเป็นคนชอบสะสมหนังสืออสทแล้วก็หนังสือเนี่ยมันก็บ่งบอกว่ามีแต่พืชอะค่ะ
ค่ะ
พอเราจบม หก ปุ๊บเรารู้ว่ามีวิทยาลัยเกษตรที่จังหวัดสุโขทัยเนี่ยเราเลือกที่จะไปสมัครเลย
มีเป้าหมายที่จะเรียนตั้งแต่เริ่มต้นเลย
ตั้งแต่เรารู้ว่าม หก จบม หก แล้วก็มีคนบอกว่ามีวิทยาลัยเกษตร
ค่ะ
และที่สำคัญมีสาขาพืชศาสตร์
หลังจากจบมาแล้วนี่มาปลูกมะละกอเลยไหมคะ
ไม่ค่ะ จบวิทยาลัยเกษตรแล้วก็ไปต่อแม่โจ้
ค่ะ
จากแม่โจ้ก็คือได้งานทำทำงานอยู่กับองค์กรเอกชน เรื่องของ
ค่ะ
ตรวจสอบรับรองเกษตรอินทรีย์ทำงานอยู่งั้นประมาณสิบ สิบห้า สิบหก ปี และถึงได้จังหวะโอกาสมูฟกลับมาอยู่ที่บ้านเนี่ยค่ะการกลับมาอยู่บ้านก็ต้องมีรายได้
ค่ะ
ก็เลยมาประจวบเหมาะกับต้องทำเกษตร
อ๋อนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เราตัดสินใจมาทำการเกษตรของเป็นของเราเองทำไมถึงมาเริ่มเลือกที่จะปลูกพืชมะละกอ
พื้นที่เราเนี่ยจำกัดคำว่าพื้นที่จำกัดเนี่ยเราต้องการมีรายได้ต่อพื้นที่ต่อไร่เนี่ยในจำนวนเงินที่ที่สูงมะละกอฮอลแลนด์เนี่ยเป็นพืชเศรษฐกิจชนิดหนึ่งที่ตอบโจทย์เรื่องรายได้ต่อไร่
ค่ะ
ถ้าเราสามารถทำดีๆเนี่ยคือรายได้หลักแสนต่อไร่เป็นเรื่องปกติแต่ก็มีคนทำได้เยอะกว่านั้นมากมาย
คุณเกจะปลูกต้นมะละกอแล้วยังมีพืชอื่นๆอีกไหมคะที่ปลูก
พื้นที่ตรงนี้จำกัดได้เจ็ดไร่
ค่ะ
มีมะละกอเนี่ยเป็นพืชหลักสี่ไร่
ค่ะ
แล้วก็ทำเกษตรผสมผสานสามไร่เราเลือกพืชมะละกอเป็นพืชหลักปศุสัตว์เรามีหมูมีไก่แล้วก็อนาคตจะมีขุนงัวขุนควายประมงเรามีปลาปลากินพืชอยู่ในสระนะคะแล้วก็ยังมีปลูกป่าด้วยในพื้นที่สามไร่เงี้ยเราพยายามปลูกป่าทำวนเกษตร
ค่ะ ค่ะ ระหว่างที่เริ่มทำเนี่ยได้ไม่นานเนี่ยรู้สึกท้อไหม เจอปัญหาอุปสรรคอะไรบ้างไหม
สองปีที่ผ่านมานี่ปัญหาใหญ่คือยุคโควิดค่ะ
ใช่ อ๋อแล้วเรามีการปรับตัวยังไงบ้าง
โควิดเนี่ยคือปีแรกเนี่ยคือตลาดตาย
อืม
คำว่าตลาดตายคือทางตลาดไทยสี่มุมเมืองที่กรุงเทพเนี่ยไม่ซื้อผลผลิตเลยปีนี้ปีที่สองที่เราเจอโควิดเราก็เลือกวิธีการที่จะหาช่องทางการตลาดเพิ่มขึ้นมีทั้งขายเมล็ดพันธุ์ขายต้นกล้าขายออนไลน์แล้วก็ส่งที่ตลาดสุโขทัยส่งที่ตลาดอุตรดิตถ์แล้วก็ส่งให้กับบริษัทเอกชนที่เอามะละกอไปขึ้นห้างกระจายอยู่ในกรุงเทพและปริมณฑลคือตอนนี้ช่องทางการตลาดเยอะขึ้นพูดง่ายคือมีแล้วไม่พอขอความต้องการ
ค่ะ คุณเกรู้สึกภาคภูมิใจไหมที่ได้จบมาจากวิทยาลัยเกษตรแล้วได้มาทำการเกษตรจริงๆ
มันภูมิใจมากมันตอบโจทย์มากวันนี้ที่เราทำอยู่เราไปนึกถึงวิทยาลัยเลยเพราะว่าเราได้ความรู้ตรงนั้นเราจบเกษตรโดยตรงทำงานเกี่ยวกับเกษตรโดยตรงมาวันนี้มาเป็นเกษตรกรโดยตรงเนี่ยองค์ความรู้ที่เราได้จากการเรียนจบที่วิทยาลัยเกษตรแล้วจากประสบการณ์ทำงานเนี่ยมันทำให้เรามั่นใจแล้วก็หล่อหลอมที่จะมาอยู่ในอาชีพเกษตรกรเป็นเกษตรกรได้อย่างไม่ได้กังวลอะไรเลย
ค่ะก็ขอบคุณคุณเกมากนะคะที่เสียสละเวลามาให้ผู้สัมภาษณ์ในวันนี้ขอบคุณมากค่ะ
สืบสานรักษาต่อยอดเป็นสามคำที่สังคมไทยนำมาใช้ในการดำรงชีวิตในปัจจุบันโดยเฉพาะอย่างยิ่งคำว่าสืบสานมีบุคคลสำคัญคนหนึ่งที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยภาคภูมิใจคือคุณดำรงด้วงแห้วเขาใช้คำคำนี้มาเพื่อสืบสานเศรษฐกิจพอเพียงในแนวที่ตั้งใจอุทิศตนสืบทอดมาชมเรื่องราวของเขาว่าเขาอุทิศตนในเรื่องนี้อย่างไรในช่วงกูรูเกษตรเชิญรับชมครับ
ครับเศรษฐกิจพอเพียงก็เดินตามพระราชดำริของพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะครับก็เป็นการลดต้นทุนการผลิตลดรายจ่ายในครัวเรือนนะครับก็สร้างภูมิคุ้มกันในอาชีพถ้าเราปลูกพืชเนี่ยภูมิคุ้มกันของอาชีพเกษตรคือการปลูกพืชที่หลากหลายนะครับถ้าปลูกพืชเชิงเดียวถ้าเกิดประสบปัญหาด้านผลผลิตเพราะว่าสภาพภูมิอากาศเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนแปลงหรือประสบปัญหาด้านราคาไอ้ภูมิคุ้มกันจากหลักเศรษฐกิจพอเพียงที่ปลูกพืชหลากหลายผสมผสานก็จะมาช่วยได้ครับหลักการของเศรษฐกิจพอเพียงก็มีความพอประมาณนะครับหรือจะปลูกจะกินมีเหตุมีผลนะครับไม่ใช่ว่าอะไรแพงปลูกตามกระแสพอถึงช่วงผลผลิตผลผลิตก็ออกมาตรงกันก็ราคาจะถูกนะครับอย่างที่พูดไปก็คือภูมิคุ้มกันอาชีพการเกษตรนะครับก็คือปลูกพืชหลากหลายในส่วนของเศรษฐกิจพอเพียงเราจะไม่ใช้สารเคมีเลยนะครับในการลดต้นทุนการผลิตทางด้านการเกษตรตั้งแต่เราระยะแรกถ้ากับถ้าเราไปซื้อปุ๋ยถ้าปุ๋ยเคมีก็ปุ๋ยไนโตรเจนแต่เราจะใช้การทำปุ๋ยเองโดยใช้เมล็ดถั่วเหลืองอันนี้คือหลักของเศรษฐกิจพอเพียงข้อดีของเขาคือความมั่นคงในครัวเรือนนะครับเดี๋ยวนี้วิกฤตมันมีมากมายถ้าเกิดวิกฤตอย่างตอนนี้วิกฤตโควิดเนี่ยเศรษฐกิจพอเพียงเราปลูกผักปลูกพืชไปข้างบ้านถ้าเกิดการปิดกั้นไม่ให้ออกพื้นที่อะไรเศรษฐกิจพอเพียงอยู่ได้ครับ
เมื่อมีผู้สืบสาน รักษาต่อยอดสิ่งดีงามในบ้านเมืองดำรงอยู่แน่นอนพักโฆษณาสักครู่ครับ วันนี้ผมอยู่ที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาน้ำก่ำจังหวัดนครพนมและที่สำคัญที่สุดณจุดที่ผมยืนแห่งนี้เป็นจุดที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพระองค์ท่านได้พระราชทานแบบร่างในการก่อสร้างแบบร่างที่ว่านี้คือตัวยึกยือได้ส่งพระราชทานแนวพระราชดำริให้จัดทำโครงการพัฒนาลุ่มน้ำก่ำอันเนื่องมาจากพระราชดำริและที่สำคัญยิ่งกว่านั้นณสถานที่แห่งนี้เป็นที่ก่อสร้างประตูระบายน้ำธรณิตนฤมิตและวันนี้กลายเป็นโครงการที่พี่น้องชาวจังหวัดสกลนครและนครพนมได้ประโยชน์ วันนี้โครงการนี้มีประตูระบายน้ำและการบริหารจัดการให้ก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องประชาชนรุ่งโรจน์ชูทองเป็นผู้รับผิดชอบโครงการนี้และทำงานอย่างใกล้ชิดกับประชาชน
โครงสร้างของโครงการดังกล่าวมีประตูระบายน้ำทั้งหมดเจ็ดแห่งรวมความจุของแหล่งน้ำเจ็ดประตูระบายน้ำนะครับมีความจุ ห้าสิบล้านลูกบาศก์เมตรตลอดความยาวของลำน้ำก่ำระยะความยาวหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลเมตรนอกจากนี้นะครับยังมีการก่อสร้างระบบคลองส่งน้ำชลประทานได้ดูแล น้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภคและการเกษตรตลอดทั้งปี รวมพื้นที่ดูแลนะครับกว่า หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน ไร่
ตัวอย่างของเกษตรกรที่ได้รับประโยชน์จากโครงการนี้มีเป็นจำนวนมากก่อประโยชน์ให้กับพี่น้องในละแวกนี้อย่างไรเชิญรับชมครับ
อันนี้ก็คือผลผลิตการปลูกนะครับสลัดอยู่ในโดมเนาะเราสามารถสิปลูกได้หลายๆรอบแต่ละปีนะครับและสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือน้ำถ้าเรามีน้ำก็บ่เกิดประโยชน์นะครับแต่น้ำได้มาจากไสได้มาจากของโครงการพระราชดำริที่เพิ่นพระราชทานมาให้ให้เราได้ใช้ประโยชน์อย่างคุ้มค่านะครับคุ้มค่า
พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงมีพระปฐมบรมราชโองการเราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป อัลเฟกนวัตกรรมการเลี้ยงโคนมอัจฉริยะแท็กที่จะช่วยเก็บข้อมูลแจ้งเตือนการเป็นสัตว์และดูแลสุขภาพโคนมได้อย่างรวดเร็วแม่นยำลดการสูญเสียระบบรีดจะเก็บข้อมูลแสดงน้ำนมแบบเรียลไทม์ถนอมสุขภาพเต้านมทำงานง่ายสะดวกด้วยระบบดึงกลับอัตโนมัติเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการงานฟาร์มได้ทุกที่ทุกเวลาอัลเฟกนวัตกรรมแห่งอนาคต
สบู่ บี เค ใบบัวเบิก ที ทีออยวิตามิน ซี แอน อี ว่านหางจระเข้โสมไซบีเรีย ที่ผมบอกมาทั้งหมดอยู่ในซองนี้แล้วล่ะครับบ่ว่าจะเป็นสิวหน้าสิวหลังก็ใส่ได้เบิดละครับ มีจำหน่ายแล้วที่เซเว่นอีเลฟเว่นทั่วประเทศ
ไหนดูสิเป้าหมายที่แกว่าเด็ดนะ
ที่นี่เลยครับ มีแค่กล้องวงจรปิด ระบบสแกนใบหน้าสแกนลายนิ้วมือเครื่องเอ็กซเรย์ผ่านไปได้ทุกอย่างก็เป็นของเราแล้วครับลูกพี
ไอ้บ้านี่มันอุปกรณ์จาก
่
เอช ไอ พี ทั้งนั้นไปเปลี่ยนเป้าหมาย
ที่ไหนมี เอช ไอ พี ที่นั่นขโมยไม่กล้า ไม่เชื่อก็ลองดู ระบบรักษาความปลอดภัยต้อง เอช ไอ พี โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด แปด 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 หรือคลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เอช ไอ พี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
สนับสนุนโดย เอช ไอ พี เครื่องวัดอุณหภูมิ เค สาม ยอดขายอันดับหนึ่งทั่วประเทศ
การใช้เทคโนโลยีและนวัตกรรมในการจัดการเรียนการสอนมีความสำคัญมาก ถ้าสามารถนำสองอย่างนี้มาคู่ขนานกับภาคธุรกิจ ซึ่งในอนาคตเป็นหน่วยรับบุคคลที่สำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยี รวมไปถึงวิทยาลัยประมงไปสู่หน้างานเหล่านั้น จะสำเร็จประโยชน์มากยิ่งขึ้น ที่วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยได้รับความร่วมมือด้วยดีจากภาคเอกชนหลายหน่วยงาน เครื่องมือที่เห็นอยู่ด้านหลังผมอยู่ในขณะนี้คือเครื่องมือที่นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนเป็นร้อยแปดนวัตกรรมที่วิทยาลัยแห่งนี้ภาคภูมิใจเชิญรับชมเรื่องราวของความร่วมมือเหล่านี้ครับ
สำหรับการปลูกอ้อยนะครับของเราวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยเนี่ยเราทำการปลูกอ้อยโดยใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ในเบื้องต้นเนี่ยนะครับการปลูกอ้อยเนี่ยเรามีพื้นที่ค่อนข้างมากนะครับการปลูกอ้อยเนี่ยตอนนี้สามารถที่จะสร้างรายได้ให้กับเกษตรกรอย่างมากมายโดยใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่ทันสมัยเอามาช่วยในการปลูกอ้อยอ้อยที่เราปลูกนะครับเป็นอ้อยส่งโรงงานครับอ้อยจริงๆที่ปลูกกันก็คือจะเป็นอ้อยคั้นน้ำอันนี้ใช้สำหรับทำเป็นน้ำตาลใช้ดื่มบริโภคซึ่งพอเราเก็บเกี่ยวแล้วได้สัก สามสี่ ปีนะครับเราก็จะเปลี่ยนพันธุ์เพื่อป้องกันโรคแมลงที่มันจะมาส่วนสำหรับที่แนวโน้มที่เรามาปลูกอ้อยตรงนี้นะครับก็คือเรามีการทำความร่วมมือกับบริษัทน้ำตาลไทยเอกลักษณ์นะครับซึ่งได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมกันแล้วก็สามารถนำเครื่องมือนะครับเอาเทคโนโลยีตัวใหม่ๆนะครับเข้ามาใช้ทำในพื้นที่กว้างได้โดยใช้คนน้อยซึ่งสามารถทำงานได้ประสบความสำเร็จครับผม
คือในส่วนของวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยนะครับเราได้ทำ เอ็ม โอ ยู กันมาหลายปีแล้วนะครับในส่วนของที่เรามาสนับสนุนก็คือเรื่องของเครื่องมือและองค์ความรู้บางครั้งนี่ในส่วนของการที่จะนำเครื่องมือไปใช้มันก็ต้องมีเทคนิคมีความรู้ไปด้วยในการที่จะเกิดประโยชน์และใช้ประโยชน์ให้กับอ้อยกับแปลงอ้อยหลักเดียวกันกับที่เราทำกับชาวไร่ทั่วไปคือเรานำความรู้ในการสร้างอ้อยนะครับให้กับพี่น้องชาวไร่แล้วในส่วนของวิทยาลัยเทคโนโลยีเกษตรสุโขทัยเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของชุมชนในการที่จะนำความรู้และเป็นตัวอย่างกับพี่น้องชาวไร่ใกล้เคียงนะครับให้มาสามารถมาดูงานได้หรือมาศึกษา
K-Farm สัปดาห์นี้กราบขอบพระคุณวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีสุโขทัยผู้ร่วมรายการทุกท่านผู้สนับสนุนรายการโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านผู้ชมที่เป็นแฟนรายการ K-Farm ที่ติดตามรายการด้วยดีมาโดยตลอดหากท่านจะกดไลค์กดแชร์หรือติดตามรายการผ่านเพจดร.สุประชัยศรีล่าช่อง YouTube K-Farm ที วี รายการขอกราบขอบพระคุณมากพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้บ่ายสองโมงถึงบ่ายสองโมงครึ่งวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ K-Farm ขอขอบคุณลวดเชื่อมยาวาต้า เอช ไอ พี Global จำกัด ปุ๋ยอินทรีย์ทับทิมทองผลิตโดยปุ๋ยอินทรีย์แม่โจ้การเกษตรโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก หก ห้า ห้า เจ็ด สอง เอเชียทิกสุขภัณฑ์เพื่อความสุขสำหรับคุณโทร ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า สาม สี่ ห้า แปด แปด ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ หก ห้า หก สอง หนึ่ง แปด หก แปด หก อัลเฟกนวัตกรรมเพื่อการเลี้ยงโคเนื้อและโคนมโทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด บี เค Acne คู่หูสู้สิว บี เค เป็นผู้นำนวัตกรรมเพื่อสร้างความมั่นใจอย่างไร้ขีดจำกัด ท่านสามารถติดตามเราผ่านช่องทางเพจดร.สุประชัยศรีล่าได้ทุกช่วงเวลาวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่ศุกร์หน้าเวลาเดียวกันนี้สวัสดีครับ
สาดเป็นสายไพรพริ้วเที่ยวทุ่ง แดดทอรุ่งอารามตา รุ่ง พลางพราย
ห้า